วันนี้ Mr. Bean มาขายอ๋อลืมให้แม่ลืมให้แม่ค้าแนะนำตัวก่อนวันนี้มาขายอะไรเอ่ยแล้วขายแบบไหนแล้ว มีอะไรขายมั่งเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่ออะไรเอ่ยแล้ววันนี้มาขายอะไรแล้วขายยังไงนะครับ บอกช่วยบอกนิดหน่อยๆก็ได้
ค่ะ ชื่อแม่เอนีนะคะ น้องมะค่ะ วันนี้มาขายสลัดขีดค่ะ
ครับ
สลัดบุฟเฟ่ต์ค่ะ ตักเองนะคะ
ขีดละ
ขีดละ15 บาท แล้วก็มีสลัดโรลด้วยค่ะ กล่องละ20 บาทค่ะ
อืม แล้ววันนี้น้ำไม่ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ขายดีด้วยล่ะ <laughs> ชัดเจนเลยพี่น้องมานั่นเลยเยือนเลย
ใช่ มาเยือนแล้ว
นั่นเนี่ย ปกติขายตามนั้นไหมตลาดนัดเรา
ไม่ค่ะ มีเฉพาะตลาดประชารัฐเท่านั้น
ครับอย่าลืมนะครับวันพุธวันเดียวถ้าเกิดว่าใครอยากลดน้ำใครอยากจะลดน้ำหนัก หรือว่าอยากจะอะไรสุขภาพดีก็สามารถมาหาซื้ออะไรนั้นได้ ตลาดได้ที่นี่ครับที่เดียวของตลาดนัด ตลาดนัดวันพุธครับวันเดียวเลยวัน นี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ แล้วนี่ก็คืออยากจะให้แนะนำมั่งว่ามีส่วนผสมอะไรมั่ง ก็เริ่มจากตัวนี้คือนี่อันนี้คืออะไร
ผักกาดหอม
เนี่ย
กะหล่ำขาวแล้วก็กะหล่ำม่วง แครอทแตงกวา แล้วก็ใน ข้าวโพดถั่วแดง ลูกเดือย
แล้วก็นี่
มะเขือไข่นกค่ะ
ไข่
เป็นไข่นก
แล้วนู
อันนี้จะมีเกี๊ยวแถมให้
อ๋อ ทางนั้นเดี๋ยวตักให้ Mr. Bean Khok Pho สักอะไรถุง
กี่บาทคะ
เอาสักกี่บาทดี
สัก 20
กิน20แล้วกันเพราะว่าให้ อะไรผู้จัดการส่วนตัวที่บ้าน
ได้ค่ะ
น้อง หนึ่ง ถุงนึงแล้วกัน มาค่ะ
มาอุ้มนุ่นมา
คุณนุนนะนุนมา นั่นนี่ลูกค้ามาครับลูกค้านี่ซื้อรู้สึกว่าซื้อเป็นปานอะไรจำเลย
ค่ะมาแล้ว
ปาน นะซื้อกลับ
อันนั้นยิ้มให้
ซื้อ
ยิ้มให้กล้องมองไม่เกี่ยวกับไข่แท้
ใช่ซื้อกลับกินเองหรือว่าให้ใครมั่ง
ซื้อเองซื้อกินเองค่ะซื้อทุกอาทิตย์เลย
โอ้นี่ครับ
เจ้าเนี้ยอร่อย
โอ้ ลูกค้าตัว
ลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้าจำเลยนี่ เอาเลย มี นั่นไหม เอามีลูกเหรียญ
ได้ค่ะ
นับดู ครบไหมแต่นั้น มันมีตังใหญ่
ลูกเรียนก็เอา
มันนี่ใบใหญ่
ตังใหญ่ไม่
น้ำมันเหรอน้ำสลัดทำกับน้ำมัน
น้ำมันใส่ด้วย
นับ ดูก่อนครบไหม
บอกว่ากินสลัดแล้วของสมากันนะ
อือ
ขาดอีก
กินบ้างแต่กินน้อยห้ามไม่ถูกราดน้ำเยอะ บาทเดียว
ฮะ ขาดอีกวันเดียวใช่ไหม
ไม่เป็นไร
โอเค terima kasih ขอให้
จ้า
อัลเลาะห์ตอบนั่นนะแฟนนะ
อามี
ขาย นั่นนะหมดขายหมดไวๆนะ
โย
ครับเดี๋ยวอย่าลืมเจอกันในยูอะไรอยู่กันในยูทูบนะครับชื่อ Mr. Bean Khok Pho เดี๋ยวก็ลองมาเชิญชวนแล้วก็ลองมาชิมกับหากันได้ครับผมซื้อกลับไปให้กับอะไรราชการที่บ้านส่วนตัวเหมือนกัน ทุกวันพุธก็มาเลยนะครับที่นี่ครับที่เดียวตลาดนัด ประชารัฐอำเภอโคกโพจังหวัด ปัตตานีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs>